กองทัพพีคย้ำความสัมพันธ์เบลล่าราณีท้าเข้าเครื่องจับเท็จ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่หลายคนนั้นจับตาจะเป็นคู่จริงซึ่งโดยล่าสุดเมื่อวานนี้ 22 กันยายน 65 พระเอกดาวรุ่งกองทัพพีคได้มาพูดคุยพร้อมตอบคำถามถึงเรื่องข่าวลือว่าแอบควงกันไปทำบุญที่อยุธยากับนางเอกสาวสุดฮอตรุ่นพี่เบลล่าราณีอีกครั้งกับผู้จัดคนดังจ๋ายศินีในเมโชโปรดักชั่น ที่ใช้ชื่อว่าพีคขอเคลียร์ประเด็นเบลนบล่าวกองทัพพีคทิพย์ซึ่งจ่ายศินีก็ยิงคำถามแบบตรงๆว่าเข้าประเด็นเลยกับเบลล่าว่ายังไงทำเอาหนุ่มกองทัพพีคยิ้มก่อนตอบว่าไม่มีอะไรเลยเป็นพี่ครับเป๊นอพี่ที่มีข่าวอันนี้ไม่รู้เลยจริงๆครับแล้วก็ตอนแรกไม่ได้ไปพีคมีพาเพื่อนไปด้านจ่ายศินีก็ถามย้ำอีกครั้งว่าไปวัดด้วยกันไหม หนุ่มกองทัพพีคก็ตอบว่าไม่ได้ไปด้วยกันแต่ว่าล่าสุดเนื้อด้านจ่ายศินีพูดทันทีว่าเอาเครื่องจับเท็จมาทำเอากองทัพพีคเอามาจับได้เลยไม่ได้ไปด้วยกันเราไปกับครอบครัวและก็เพื่อนด้วยฟากจ่ายศินีที่นั่งฟังหนุ่มกองทัพพีคตอบก็พูดว่าเราก็เชื่อแหละเพราะคนนี้ไปวัดก็จะส่งรูปมา เราก็อนุโมทนาบุญนะคะแบบว่าเป็นสายบุญตลอดเวลานอกจากนี้จ่ายศินียังบอกว่าเอารีวิวเบลล่าด้านกองทัพพีคก็พูดว่าตอนแรกคิดว่าเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนหวานหวานตัดภาพมาอีกทีความเป็นจริงไม่มีอะไรเลยไม่เหมือนกับที่คิดไว้เลยก็คือเบลล่าทำให้พีคเป็นคนแบบนี้ได้เป็นคนพูดเก่งพูดไปเรื่อย จนทำให้ตัวเองพูดเก่งขึ้นตามไปด้วยและหลังจากนั้นจ่ายศินียังพูดแซวต่ออีกว่าในกองให้รักพิพากษานั้นสนิทกันทุกคนแต่ถ้ามีใครจะเป็นข่าวกับพีคจริงๆควรจะเป็นแม่หนูผู้จัดเพราะพีคสนิทด้วยมากที่สุด งานนี้ทำเอาหนุ่มกองทัพพีคถึงกับขำก่อนเมาส์ต่อแม่หนูดูแลดีมากถึงกับป้อนข้าวให้เลยเอาเรียกว่ากระแสข่าวลือที่เกิดขึ้นเคลียร์ชัดๆกันอีกครั้งแล้วนะทุกคนไม่มีอะไรทั้งนั้นหนุ่มกองทัพพีคกับสาวเบลล่าราณีสนิทกันแบบพี่น้องเท่านั้นจ้า เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews กุ้งพลอยกนิษฐรินทร์กับโบ๊ทยงยุทธตอบรับงานคู่พร้อมกัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นสงสัยในความสัมพันธ์กันอย่างมากซึ่งหลังจากที่หลายคนเฝ้าติดตามกันมาพักใหญ่สำหรับกรณีข่าวลือจับตามองของกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์อดีตภรรยาของหนุ่มศรรามกับพระเอกรุ่นน้องอย่างโบ๊ท ยงยุทธ ว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ใช่คนบันเทิงในข่าววงในอดีตภรรยาพระเอกดังซุ่มคบพระเอกหนุ่มรุ่นน้องหรือไม่ขณะที่ก่อนหน้านี้มีข้อมูลทั้งภาพนิ่งและคลิปวิดีโอออกมาเปิดขยี้ย้ำสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องล่าสุดแหล่งข่าววงในของทางคมชัดลึก บันเทิง ก็ออกมากระซิบแล้วว่าตอนนี้กุ้งพลอยกนิษฐรินทร์และพระเอกหนุ่มโบ๊ทยงยุทธได้เตรียมออกงานคู่ด้วยกันครั้งแรกและพร้อมสัมภาษณ์สื่อมวลชนขณะที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เก็บตัวไม่ออกมาตอบโต้ข่าวลือใดแหล่งข่าวคนวงในของทีมข่าวคมชัดลึก บันเทิง ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมหลังจากมีประเด็นให้จับตามองกรณีกุ้งพลอยและโบ๊ทยงยุทธที่ล่าสุดนั้นทั้งคู่ได้ตอบตกลงออกงานพร้อมกันแล้วในวันที่ 28 กันยายน 2565 นี้ในงานฉลองของสถาบันเทิงระดับไฮเอ็นย่านรัชดาและแว่วๆว่าถ้าสื่อมวลชนอยากสอบถามก็พร้อมตอบอย่างชัดเจน ขณะที่ยังมีการเมาอีกว่าเรื่องของการมาร่วมงานค่าเดินทางทั้งคู่ที่จะออกมาเปิดปากตอบประเด็นหรือก็ไม่เบาเลยทีเดียวนะวันนี้ที่ 28 กันยายนนี้เรียกว่าจะได้ทราบกันแล้วสำหรับคนที่ติดตามประเด็นดัง กล่าวของกุ้งพลอยและโบ๊ทว่าสรุปแล้วที่จับตามองว่าเป็นคู่หวานตามอักษรย่อใช่ทั้งคู่หรือไม่อย่างไรต้องรอติดตามกันต่อไป ขอบคุณข้อมูลคมชัดลึก บันเทิง เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews ติดต่อช่างช่วยแก้งานแต่งหน้ารับปริญญาแต่โดนรองพื้นมาทั้งหนาทั้งเหลือง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันรับปริญญาถือเป็นอีกวันที่มีความสำคัญในชีวิตของใครหลายๆคนซึ่งหลายคนก็อยากสวยดูดีถ่ายรูปออกมาแล้วดูสดใสก็ตัดสินใจควักกระเป๋าจ่ายเงินจ้างช่างแต่งหน้าอาชีพไปเลยซึ่งช่างแต่งหน้าก็มีหลายราคาฝีมือแตกต่างกันและก่อนจ่ายอาจต้องดูผลงานในอดีตให้ดีล่าสุด 23 กันยายน 2565 Facebook สุภลักษณ์เมคอัพช่างแต่งหน้าทำผม ได้เผยเคสแก้งานรับปริญญาโดยลูกค้าท่านนี้ติดต่อมากระทันหันตอนเที่ยงคืนกว่าและขอร้องให้ช่วยแก้งานแต่งหน้าตอนแรกทางร้านว่าจะไม่รับเพราะร้านรับลูกค้าจำกัดแต่ลูกค้าท่านนี้ได้ส่งผลงานที่ช่างแต่งหน้าคนอื่นทำให้จนทางร้านเห็นแล้วตกใจยินยอมรับแก้ให้เพราะเห็นใจลูกค้าที่อยากสวยในวันสำคัญและมั่นใจต่อหน้าญาติทั้งนี้จะเห็นว่าลูกค้ามาพร้อมกับใบหน้า ที่ดูยังไงก็รู้ว่าเลือกรองพื้นที่ผิดเบอร์สีผิวได้ก้าวข้ามผ่านความหน้าเทากลายเป็นหน้าเหลืองแถมยังลงแป้งหนาจนหน้ากับคอคนละสี ส่วนของคิ้วไม่เคียนไล่สีแต่เขียนเคียนจนคิ้วตันลงอายแชร์สีน้ำตาลรอบดวงตาสีเดียวโดยไม่เกลี่ยให้ฟุ้งและปากทาลิปสองสีโดยที่ไม่เกลี่ยให้สีแดงเข้ากับสีชมพูรวมไปถึงการเอาสีดำมาเขียนตรงกรอบหน้าแทนที่จะใช้การ contour ซึ่งไม่ใช่แค่ลูกค้าคนนี้ ยังมีลูกค้าอีก2คนที่โดนเหมือนกันที่คนนี้เน้นการแต่งหน้าโทนสีส้มแต่โดนเอาสีดำมาเขียนตรงไรผมจนชัดแทนการ contour ส่วนตาใช้อายแชโดว์2สีแต่ไม่เกลี่ยให้ฟุ้งปัดแก้มตรงหน้าแก้มทำให้หน้าลูกค้าไม่เรียวและที่แย่คือคาดว่าน่าจะใช้รองพื้นขวดเดียวกันกับลูกค้าอีกคนโดยการเลือกสีสว่างสุดจนหน้าลูกค้าเหลืองแถมยังลงแป้งอัดแข็งทับรองพื้นเน้นรูขุมขนจนเป็นคราบดำทั้งนี้ทางช่างได้แก้หน้าใหม่ให้ลูกค้าเน้นความสดใส โดยคาดว่าลบเมคอัพเดิมออกแล้วลงรองพื้นใหม่หมดให้ตรงกับผิวลูกค้าเน้นสีชมพูสวยสดใสและปากสีแดงอิฐที่เขียนเป็นรูปปากชัดส่วนคิ้วนั้นก็ใช้การเขียนคิ้วตามทรงคิ้วลูกค้าทำให้คิ้วดูสวยไม่ตันออกมาได้ไปอย่างที่ใจต้องการด้านร้านได้ถามลูกค้าว่าจ่ายเงินเข้าแต่งไปเท่าไหร่ลูกค้าบอกว่าค่าแต่งหน้าและทำผมรวมกันตกคนละ 1,000 บาท ซึ่งทางร้านก็บอกว่าบางคนยอมจ่ายแพงเพื่อได้ช่างที่มีฝีมือและราคาสูงได้ผลงานที่มีคุณภาพแต่ไม่ว่าจะถูกจะแพงอย่างไร สิ่งสำคัญคือความใส่ใจต่อลูกค้าและฝากเตือนบัณฑิตทุกคนว่าก่อนจ้างช่างแต่งหน้าควรเช็คและดูผลงานเพื่อให้เชื่อใจว่าช่างที่จ้างนั้นใส่ใจงานทุกขั้นตอนในขณะเดียวกันได้มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์และแชร์เรื่องนี้กันมหาศาลหลายคนบอกว่าช่างคนแรกใจร้ายมากทำกับลูกค้าในวันสำคัญได้ลงในขณะที่หลายคนก็บอกว่าเจอประสบการณ์ช่างทำหน้าเละเหมือนกันต้องยอมหน้าสดเข้าพิธีรับปริญญา เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews มดดำเผยสิ่งที่แตงโมทำเอาไว้ให้คุณแม่ทำให้หลังจากนี้คุณแม่หมดห่วงด้านการเงิน ดูเหมือนว่าเรื่องราวคดีความของดาราสาวผู้ล่วงลับแตงโมภัทธิดาพัชรวีรพงศ์จะจบลงอย่างไม่เป็นทางการแล้วนะครับหลังจากเมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาจำเลยแก๊งสปีดโบ๊ททั้ง 6 ข่าวได้มีการพูดคุยเจรจาเกลี่ยรวมกับผู้เสียหายคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของนักแสดงสาว ซึ่งหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันเสร็จสิ้นได้ผลสรุปออกมาเป็นดังนี้ครับโดยคุณแม่พนิดาจะได้รับเงินสด 400,000 บาทและแคชเชียร์เช็ค 1,600,000 บาทต่อหน้าศาลนนทบุรีพร้อมทั้งยินยอมจ่ายเงินอีกจำนวน 30,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 20 ปีหรือจนกว่าคุณแม่จะไม่อยู่แล้ว เบ็ดเสร็จเป็นเงิน 9,200,000 บาท นอกจากนี้แซนและกระติกยังมอบต่างหูมุกมูลค่ากว่าครึ่งแสนให้กับคุณแม่แตงโมต่อหน้าศาลอีกด้วยในส่วนเรื่องของเงินเดือนละ 30,000 บาทจะเริ่มจ่ายให้ 1 ตุลาคมนี้เลย โดยคุณแม่พนิดาได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ครับว่ามีแต่คนถามว่าคุณแม่มีตัวเลขในใจไหมแม่ไม่มีเลยแต่ถ้าจะเอาจริงๆเลยนะที่เคยพูดในรายการพี่หนุ่ม 30 ล้านแต่เป็นไปไม่ได้เลยลดลงมาเหลือ 20 ล้านที่คิดเอง และที่เป็นไปไม่ได้เลยเพราะทางคุณปอไม่ได้มีเงินสดเป็นก้อนใหญ่เราก็เข้าใจเขาเพราะเขาไม่ได้เป็นเศรษฐีเงินล้านร้อยล้านเพราะทั้งคุณปอคุณเบิร์ดเขาก็ทำธุรกิจเขาก็วิ่งหาเงินมาให้คุณแม่ ส่วนเรื่องจำนวนเงินที่ได้ 9.2 ล้านบาทคุณแม่พอใจเพราะถ้าไม่พอใจเรื่องก็ไม่จบเป็นน้ำใจด้วยนะเรื่องนี้เข้าใจหัวอกของทุกคนปอและเบิร์ดเป็นแม่ลูกกันมา6 เดือนแล้วเขาดูแลคุณแม่มาตลอดเลยนะ ส่วนแซนก็เข้ามากระซิบบอกว่ามีของขวัญมาให้คุณแม่ก็แปลกใจว่ามีของขวัญมาให้ด้วยหรอกระติกบอกว่าเราจัดของขวัญมาให้คุณแม่ด้วยแม่ไม่โกรธใครเลยตอนนี้ไม่รู้จะโกรธทำไมทั้งกระติกทั้งแซนซึ่งเราไปคิดอคติไปคิดเองแซนเขาน่ารักสวยและพูดเพราะด้วย เงินแม่คงไม่ได้ใช้อะไรเยอะน่าจะมีเหลือเก็บทั้งปอโรเบิร์ตยังบอกอีกว่าคุณแม่อยากจะได้อะไรเพิ่มให้บอกได้เลยไม่ต้องกลัวขาดแคลนเงินให้ได้อีกตามที่คุณแม่ต้องการเลยเงินแค่นี้แม่พอใจแล้วในสิ่งที่ได้และคิดว่าน้องโมก็พอใจอย่าคิดว่าค่าตัวน้องโมเสียชีวิตไปแค่ 9.2 ล้านหรอ ขอให้คิดใหม่ว่าชีวิตคนไม่ว่าจะเป็นใครซื้อด้วยเงินเท่าไหร่ก็ไม่ได้ค่าตัวของแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่ที่คุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติกับเรื่องที่คุณแม่ยิ้มแย้มในวันที่มาถึงศาลเพราะดีใจที่ได้เห็นสื่อมาเจอสื่อและยังไม่ทราบเลยว่าจะได้เงินเท่าไหร่ ทั้งนี้มดดำคชาภาที่กำลังอ่านข่าวคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินก็จับสังเกตว่ารถที่คุณแม่นั่งมาที่ศาลนั้นเป็นรถของแตงโมภัทธิดาและบอกว่ารถและบ้านของแตงโมนั้นจากนี้คุณแม่ก็ไม่ต้องผ่อนต่ออีกต่อไป โดยที่บ้านของแตงโมนั้นอยู่แถวเกษตรเป็นบ้านสองหลังติดกันตอนที่แตงโมซื้อมาสมัยก่อนในราคาไม่ถึง10 ล้านและตอนนี้ราคาพุ่งไปแล้วทำเลบ้านแตงโมก็ถือว่าเป็นทำเลดีเข้าเมืองสบายและก่อนที่แตงโมจะเสีย แตงโมได้เอาบ้านไปรีไฟแนนซ์ช่วงที่ไม่มีงานและทางธนาคารจะบังคับให้ซื้อประกันสินเชื่อเอาไว้ซึ่งจะมีชดเชยเงินค่าผ่อนบ้านที่เหลือทั้งหมดให้ธนาคารและผู้รับประกันก็ได้บ้านไปนั่นจึงทำให้คุณแม่ได้ทั้งรถและบ้าน เรียบเรียงsiamnews